สวัสดีค่ะ วันนี้ทานข้าวมืดนิดนึง เดี๋ยวมาดูซิว่าวันนี้เราจะทานอะไรกันนะคะ ว้าว วันนี้มีคนจัดจานให้สวยมากเลยค่ะ เรามาดูอย่างแรกเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ปลาร้าทอดนะคะ เป็นปลานิลค่ะ ใส่ในหม้ออบไร้น้ำมันนะคะ พร้อมมะนาวรออยู่ค่ะ อดใจรอทานตั้งแต่เมื่อวานนะคะเนี่ย เพราะอะไรเมื่อวานกับข้าวเยอะมากค่ะ ก็เลยอดใจรอเพื่อนๆดูนะคะ มันจะแซ่บแค่ไหน มีมะนาวด้วย แล้วเราขยับมาอีกหน่อยค่ะ สีสันสวยงาม แตนอันนี้คือต้มยำรวมค่ะ ต้มยำมีกระดูกหมู ของโปรดคนที่บ้าน กับปลาดอลลี่ของโปรดครูจ๋าค่ะ วันนี้สั่งเขาทำแบบแซ่บๆ ให้สุดๆเลยนะ พร้อมกับข้าวเหนียว วันนี้ทานข้าวกับข้าวเหนียวนะคะ หลายมื้อแล้วที่เราทานข้าวกับข้าวเหนียวนะคะ เพราะว่าคิดถึงร้อยเอ็ดมาก คิดถึงบ้านพ่อค่ะ คิดถึงข้าวเหนียวหอมๆ คิดถึงข้าวเหนียวหอมๆ ดูปลานะคะเพื่อนๆ แบบสีสวยงามมากค่ะ ถ้าได้กลิ่นนะคะเพื่อนๆ ต้มนี่กำลังร้อนๆ เพื่อนก็จะได้กลิ่นปลาร้อนๆ ชูค่ะ แล้วมีผักด้วยนะคะ มีผักด้วย ใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ยังไม่มีน้ำมันเลย ครูจ๋าไม่ค่อยชอบปลาไทยค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบทานปลาไม่เก่ง ก็เลยแบบซื้อปลาดอลลี่มานะคะ บอกเลยนะคะ ปลาดอลลี่สามารถทำอาหารไทยได้หลายชนิดนะคะ ขอแนะนำเมนูวันนี้เลย ต้มยำค่ะ ปลาดอลลี่ มารถชนะหนูได้ไม่รู้นะ ถามว่าชนะหนูยังไง <laughs> เพราะความชอบไงคะ ความชอบในปลาทะเล ปลาทะเลจะแบบก้างเขาจะน้อยใช่ไหมคะ น้อยหรือแทบไม่มีเลย ก็เป็นเสน่ห์ของปลาทะเลนะคะ ก็จะประมาณนั้น แต่ถ้าปลาไทยก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ แต่ว่าเวลาเราทานต้องระมัดระวังก้างเนาะ โอเคค่ะ ครูจ๋ารบกวนเพื่อนๆ แค่นี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขกับการรับประทานอาหารในมื้อของแต่ละท่านทุกวันทุกวันนะคะ ครูจ๋าขอตัวไปทานข้าวก่อนแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว ต้มกลิ่นโชยมาแตะจมูกเหลือเกินค่ะ บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าดูซิว่าครูจ๋าจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ หิวแย่แล้ว